มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ องค์กรการกุศลไม่แสวงหาผลกำไรกับพันธกิจของมวลมนุษยชาติ
ขอเจริญธรรมท่านทั้งหลาย วันนี้เป็นวันมงคล เรามาร่วมกันเจริญภาวนาอรรถกถาธรรมพระอรหันต์สีวลี ให้บังเกิดความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด จงพลันสำเร็จด้วยบุญทุกประการ บุญใดที่กระทำแล้วจงสำเร็จโดยพลันทุกผู้ทุกนามทุกตน ด้วยพุทธบูชาผู้คนไหลมาณชาลิติ ธรรมบูชาข้าวของไหลมาณชาลิติ สังฆบูชาเงินทองไหลมาณชาลิติ พระอรหันต์สีวลีมหาลาภาภวันตุเตพุทธสังมิพุทธสังมิพุทธสังมิ ขอทุกท่านจงบังเกิดจตุรทิศมหาเศรษฐีบุญบารมีไพศาล ทุกผู้ทุกนามทุกตน เจริญธรรมเจริญพร สาธุ 777นะชาลีติ
สนับสนุนโดย